ย้ายหรือไม่ย้าย 1-2 เดือนนี้โทนี่โครสบอกจะได้รู้อนาคตของผมครับว่าผมจะอยู่ต่อกับเรอัลมาดริดหรือว่าจะย้ายออกจากสโมสร เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ก็ถือว่าเกมล่าสุดครับกลับมาอย่างเท่มากๆครับสำหรับทางโทนี่โครสครับกลับมารับใช้ทีมชาติเยอรมนีอีกครั้งหนึ่งครับแล้วเขาใช้เวลาเพียงแค่ 8 วินาทีเท่านั้นนะครับในการแอสซิสต์ไปให้กับฟลอเรียนเวิร์ตยิงประตูเข้าไปขึ้นนำฝรั่งเศส1-0ครับแล้วก็ช่วยเกมนั้นทำให้เยอรมันครับชนะฝรั่งเศสไป2-0ครับแน่นอนครับหลังจบเกมครับหลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าอนาคตของทางโทนี่โครสต่อไปกับเรอัลมาดริดจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับสัญญาของโทนี่โครสจะหมดลงในช่วงของซัมเมอร์นี้โดยทางโทนี่โครสครับลงเล่นกับเรอัลมาดริดไปแล้วในเวลานี้นะครับ455 นัดนะครับนับตั้งแต่ย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกในปี 2014 ไปอยู่กับเรอัลมาดริดแหละครับ และล่าสุดครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ได้มีงานเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของโทนี่โครสครับที่ได้ให้ไว้กับทาง TVE นะครับโดยโทนี่โครสก็บอกว่าอนาคตของผมจะรู้ในอีก 1-2 เดือนข้างหน้าและทุกคนจะได้ทราบกันนะครับว่าผมจะตัดสินอย่างไรกับเรื่องการย้ายทีมครับ โดยในรายงานข่าวของโรมาโน่ครับก็บอกว่าตอนนี้นะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็คาร์โล อันเชลติครับก็มั่นใจนะครับว่าพวกเขาจะสามารถต่อสัญญากับโทนี่โครสได้แหละครับ และนอกจากนี้นะครับในบทสัมภาษณ์ของ TVE นะครับเขาได้ถามถึงเรื่องราวของทางเอ็มบาเป้ด้วยนะครับที่มีข่าวว่าจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดครับโดยโทนี่โครสก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเรอัลมาดริดครับต้องการผู้เล่นชั้นยอดอยู่เสมอนะครับและเอ็มบาเป้ก็คือหนึ่งในนั้นแต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาตัดสินใจอย่างไรกับเรื่องของการย้ายทีมครับและนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของโทนี่โครสครับที่พูดถึงนักเตะอย่างคิเลียนเอ็มบาเป้ครับ สำหรับนักเตะอย่างโทนี่โครสครับถึงแม้ว่าปัจจุบันนะเจ้าตัวอายุจะ34 ปีแล้วก็ตามนะครับแต่เรื่องของการอ่านเกมนะครับแล้วก็การรักษาสภาพร่างกายทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและที่สำคัญทีเด็ดของเขานะครับในเรื่องของการแอสซิสต์การผ่านบอลสั้นการผ่านบอลยาวนะครับตามสถิติที่ผ่านๆมาครับแต่ละฤดูกาลนะครับความแม่นยำนี่เกือบ 100% มาโดยตลอดนะครับนับตั้งแต่เล่นให้กับเรอัลมาดริดครับก็เป็นผู้เล่นที่มาตรฐานนี้ถือว่าสูงมากครับแต่ละฤดูกาลนะครับฟอร์มการเล่นไม่ได้ตกลงไปเลยนะครับอย่างน้อยครับการต่อสัญญาครั้งนี้กับเรอัลมาดริดครับผมก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเรอัลมาดริดอย่างแน่นอนแหละครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับเห็นด้วยหรือเปล่าครับที่เรอัลมาดริดจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับโทนี่โครสออกไปแต่สำหรับผมแล้วนะครับเห็นด้วยเต็มๆครับถือจะเป็นประโยชน์กับทีมอย่างแน่นอนประสบการณ์ของเขาครับจะช่วยสอนน้องๆคนอื่นๆครับไม่จะเป็นการสอนเฟเดวาเวเด้ครับคามาวินกาชูอาเมนี่นักเตะพวกนี้การเล่นกับโทนี่โครสจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอนครับ และเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำมันเพื่อสุขภาพอยู่นะครับขอแนะนำนี่เลยนะครับน้ำมันเพื่อสุขภาพนะครับเอเมอรัลครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับน้ำมันเอเมอรัลครับ